เปิดใจทั้งน้ำตา นิโคลเลือกได้ก็ไม่อยากหย่า เผยชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว นิโคล เทริโอเปิดใจในรายการ ข่าวฟรายเดย์โชว์ บางช่วงบางตอน ย้อนเล่าชีวิตคู่อดีตสามี แมวจีรศักดิ์ หลังจากแต่งงานเป็นไปตามที่หวัง จนมี อึ้งไปนาน เสียงเคืองน้ำตาไหล ทิกเกอร์ก็เป็น จริงๆไม่อะไรแล้ว มองไปแล้วเห็น ทิกเกอร์ มาร่วมรายการด้วย นี่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เป็นอะไรที่ดีที่สุด คนถามกี้ว่าถ้าย้อนกลับไปจะเปลี่ยนอะไรไหม ไม่เลย ไม่เคยมีความคิดนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเราได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือลูก ถามว่าวันที่ตัดสินใจเดินออกมา แยกทางออกมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คนเดียวคิดหนักไหม นิโคลกล่าวว่าคิดหนัก แต่พยายามเท่าที่จะทำได้ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูก เพราะตอนนั้นมีสติ เราคิดถึงลูกเป็นหลัก ลูกสำคัญที่สุด ความรู้ทั้งพ่อและแม่ออกไปก่อน ยิ่งตอนนี้ยิ่งรู้ว่าตัดสินใจถูกต้อง เพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นเนื้อคู่ของพี่แมวจริงๆ เมื่อถามว่าพี่แมวมีครอบครัวมีลูก เรายังสามารถเจอกันคุยกันได้ นิโคลเผยว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่ ถามว่าต้องใช้เวลาไหม ในการกลับมาเป็นเพื่อนกัน นิโคลบอกว่า ไม่เลย ไม่ได้มีช่วงเวลาที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลย เป็นเพื่อนกันตลอดแม้แต่วันที่เซ็นใบหย่า คือถ้าได้เลือก ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นกันอยู่แล้ว แต่ทุกคนมีชีวิตไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นทางออกที่ตอนนั้นมองแล้วดีที่สุด แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พี่แมวได้ไปเจอเนื้อคู่ของเขาจริงๆ นิโคลไม่ใช่เนื้อคู่ของพี่แมว แต่ฟ้าลิขิตมาให้เราใช้ชีวิตร่วมกันระยะหนึ่งและมีลูกฟ้าลิขิตมาขอบคุณมากเลย นิโคลเผยอีกว่าจำได้เลยวันที่แจสเปอร์ลูกชายแมวและแหนว เกิด กี้กับทิกเกอร์ ขึ้นรถเป็นคนแรกไปโรงพยาบาลตื่นเต้นมาก ทิกเกอร์ได้อุ้มน้อง เราไม่ได้อะไร อย่างที่มีคนรู้สึกว่าจะมีอะไรหรือเปล่าไม่เลยแหนวเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากดูแลพี่แมวและรักทิกเกอร์ เราโชคดีที่มีครอบครัวเพิ่มขึ้นไปอีก นักร้องดังเผยด้วยว่า ตอนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว กว่าจะเลี้ยงลูกยังไง เราหยุดงานไปเกือบห้าปี จนคนลืมกี้ไปอยู่แล้ว กี้ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ลูกคือแรงบันดาลใจ เป็นพลังขับเคลื่อนเรา ถ้าไม่มีลูกเราคงแย่ เราไม่ได้รักตัวเองเท่ากับเรารักลูก ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ